สวัสดีครับ โอเค วันนี้จะมา สอนวิธี อัปเดตนะครับ อัปเดตระบบ เข้าเล่น Launcher ของเซิร์ฟเวอร์ Dayz AZ นะครับ Free to Play นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับคือโปรแกรม Steam กับโปรแกรม Launcher นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ให้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดของLauncher กับ Steam นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องใช้ในการเข้านะครับ โหลดมาก่อนเลย Steam นะครับ ติดตั้งโหลดตรงนี้นะครับเนี่ยครับโหลดคลิกโหลดเลยนะครับ โหลดปุ๊บติดตั้ง สร้าง ใครยังไม่มี ID Steam นะครับ ก็สมัครอะไรเรียบร้อยยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้ยืนยันอีเมลนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เล่นเกมอื่นอะไรด้วยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือครับ ก็ เปิด Steam ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ จะมาหน้านี้นะครับ สมัครอะไรเรียบร้อยปุ๊บใครยังไม่รู้นะครับ ถ้าคนรู้แล้วก็ โอเค ก็เล่นทำตาม คล้ายๆกัน โอเค login แป๊บ โอเคนะครับ login Steam เสร็จใช่ไหมครับ พับไว้ก่อนเลย เปิดโปรแกรม Launcher ขึ้นมานะครับ มันจะถามว่าคุณลงไดไหน ซึ่ง คุณจะลงไดไหน ตัวเกมคุณอยู่ในไหน ก็ลงตรงที่ในโฟลเดอร์เกมของคุณนะครับ ลงไว้ในโฟลเดอร์นะครับ ขอย้ำ โฟลเดอร์ตัวเกมของคุณ กดโอเคไปเลย สมมติผมลงได G นะครับ ไฟล์ที่ต้องการ 76 เมกนะครับ กด install ไป รอสักครู่นะครับ สักครู่เสร็จแล้วนะครับ เปิดตัวเกมของคุณขึ้นมานะครับ ซึ่งเปิดมาแล้วปุ๊บ มันจะมีนี่นะครับ 2 อัน จะเข้าตรงนี้จะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ จะบังคับให้เข้าแค่อันนี้อันเดียวนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ นี่จะเจอหน้าตาของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับผม โอเค จะใครยังไม่มี ID นะครับ ก็ ต้องสมัครก่อน สมัครนะครับ ชื่อในเกมนี้ตรงหน้าสมัครตรงนี้นะครับ จะ ถ้าใส่ตรงนี้ปุ๊บ ตัวในเกมของเราจะเป็นชื่ออันเดียวกันกับที่เราสมัครตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าใครเปลี่ยนในตัวเกมนะครับ จะโดนแบนนะครับ ต้องมาแจ้งเปลี่ยนที่แอดมินก่อนนะครับ โอเค ซึ่งผมจะใช้ชื่อ FadDy Add แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ user ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ รักษาความปลอดภัยก็แล้วแต่ท่าน ส่วน Facebook นะครับ ยังไง ถ้าใครไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับ เช่นเซิร์ฟอะไร ผมก็จำชื่อไม่ได้ นะครับ ก็ใส่ URL หน้าโปรไฟล์ URL ของเรานะครับ ตรงนี้เอามาใส่นะครับ ต้องเป็นเฟซจริงนะครับ แนะนำให้เอาเฟซจริงในการเล่นนะครับ งั้นถ้าเอาเฟซปลอมมาแล้วมันไม่ตรงกันกับ Steam อะไรอย่างนี้มัน จะโดนแบนเอานะครับ ก็ป้องกันการโปรแกรมโกงหลายๆชั้นหน่อย โอเค สิ่งที่ต้องมีนะครับ เว็บนี้นะครับ Steam ID นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ การ cover ดู UID เอามาใส่ในช่องนี้นะครับ ต่อไปก่อน พับไปก่อนนะครับ โอเค เปิด Steam เราขึ้นมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอานี่หนีก่อน โอเค เปิดมาปุ๊บ คลิกตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราน้อยๆ ข้างดูรายชื่อเพื่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ มันจะมาหน้านี้ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คัดลอก URL ของหน้านะครับ คลิกไปเลย แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็มาหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ ใส่ตรงช่องนี้นะครับ กดวางนะครับ กด paste ลงไป โอเค แล้วกดตรงนี้นะครับ ลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับ ไป รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้น เนี่ยครับ มันจะบอกอะไรของเรานะครับ เราสังเกตดูตรงช่องนี้ครับ Steam 64 ID นะครับ ให้ดูเลขแค่ตรงนี้ก็พอ 765611 นะครับ ซึ่งของร้านระบบร้านเกมก็จะเล่นได้นะครับ ตัวละครจะไม่หายแล้ว จะใช้ ID UID ตัวเดียวกันกับของ Steam ในการเล่นนะครับ คัดลอกนะครับ มากดใส่ในนี้นะครับ ต้องตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวจะโดนแบนเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ก็กดสมัครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้านะครับ แต่ยังไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับ โอเค ยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตนนะครับ ต้องยืนยันให้แอดมิน Active หรือขอ whitelist จากแอดมินนะครับ โดยการคือรอแอดมินปลด whitelist ให้กับแจ้งไปที่แชทแอดมินนะครับ แอดมินใครเป็นแอดมินหน้ากลุ่ม ซึ่งผมก็แจ้งที่ผมก็ได้นะครับ โอเค โอเคไปเลย แอดแบงค์ add active ให้หน่อย โอเค เสียงตื้อดึงมาละ ซึ่ง ตอนนี้ก็ อ้าว ยัง ดูก่อน ยังไม่ได้รับการยืนยันนะตับนะ ถูก ID เปล่าแต่แบงค์ทวิตทวิตนะทวิต ID ทวิตนะ โอเค เอากดผิด นะครับ พอยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ กด start DayZ AZ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไปปิด Steam จะเด้งขึ้นมาว่า คุณยังมันจะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่างขึ้นมาว่า คุณยังไม่ได้เปิด Steam นะครับ ซึ่งผมจะคลิกปุ๊บก็เข้าได้นะครับ แต่ผมจะขอปิดแล้วกัน ซึ่งมันเข้าได้อยู่แล้วแหละ โอเคนะครับ ผมก็ขอปิดตัวเกมแล้วกัน เดี๋ยวมันจะค้างที่หน้าจอนะครับ ผมอัดไป 3-4 รอบแล้ว โอเค ครับ ก็ขอขอบคุณจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ